คำนี้ฮิตเหลือเกินนะครับตบัดสัตว์ ก็เอาเลยครับเอาที่สบายใจเลยครับมีการพูดคุยกันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อวานนี้ตั้งแต่มติพรรคเพื่อไทยออกมานะครับก็มีการประสานไปยังท่านหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็ได้มีการเรียนท่านเลขานะครับว่าวันนี้จะมีการยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการนะครับในการที่จะเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารประเทศนะครับเป็นรัฐบาลร่วมกัน ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับยื่นหนังสือต่อท่านเลขาเดชอิศนะครับที่จะเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมรัฐบาลครับอย่างที่เคยเรียนให้ทราบโดยตลอดนะครับอุดมการณ์ทางการเมืองเราอาจจะไม่เคยเหมือนกันเลยนะครับในอดีตแต่ณวันนี้เนี่ย ถ้า คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารพรรคนะครับท่านหัวหน้าเองนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับท่านเลขาเองรวมถึงสมาชิกพรรคเองเนี่ยทุกคนเนี่ยมุ่งหน้าไปในทางเดียวกันคือพี่น้องประชาชนต้องได้รับการแก้ไขนะครับในชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นตรงกันก็คือ ประเทศชาติเนี่ย มัน ถูกถอยหลังไป หลายปีเลยทีเดียวนะครับมันถึงเวลาแล้วที่ต้องเดินหน้าร่วมกันนะครับอะไรที่เป็นความไม่เข้าใจกันหรือว่าความขัดแย้งกันผมว่าเราทิ้งเอาไว้ข้างหลังดีกว่า
ขอบคุณ พรรคเพื่อไทยนะครับแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลที่ให้ความไว้วางใจพรรคประชาธิปัตย์ ที่เห็นความสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ ในการที่จะช่วยกันดูแลประเทศนะครับในการพัฒนาประเทศ วันนี้พรรคประชาธิปัตย์นะครับไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามีแต่ความรักความเข้าใจและการให้อภัยกันครับ คือต้องเข้าใจว่าเหตุการณ์เมื่อ20 ปี 30 ปีที่แล้วกับวันนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับปัญหาของประเทศก็ไม่เหมือนกันเลย แนวคิดในการพัฒนาประเทศก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่เราจูนกันได้ที่เรารักกันและเดินหน้าไปด้วยกันได้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีงามครับ
ถือว่าไปกันทั้งพรรคไหมครับ อย่างคุณชวนเองที่อาจจะออกมาคัดค้านหรือคุณบัญญัติเองกลุ่มแฟนกลุ่มนะ
คือพรรคประชาธิปัตย์ก่อนโหวตอาจจะมีความเห็นเป็นสองอย่าง มีฝ่ายที่ร่วมและไม่ร่วมแต่เมื่อผ่านเป็นมติแล้วเนี่ย ทุกคนต้องปฏิบัติตามมติพรรคครับเราไม่ได้เป็นพรรคสำรองนะครับรอบที่แล้วเนี่ยจำนวน16ท่านก็โหวตให้ หลายคนบอกว่าเราต้องไปร่วมรัฐบาลในเวลานั้นเราก็ไม่ได้ร่วมครับ นะครับเพราะเหตุการณ์ปีที่แล้วกับวันนี้ก็ไม่เหมือนกันอีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์บ้านเมืองครับเราไม่ได้เกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐเลยเกี่ยวระหว่างเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับเหตุผลที่พลังประชารัฐออกหรือไม่ออกไม่ได้เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์เลยครับ
คำนี้ฮิตเหลือเกินนะครับตบัดสัตว์ ก็เอาเลยครับเอาที่สบายใจเลยครับนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ผมว่าเรามองกันที่ผลงานนะครับการทำงานต่อจากนี้ไปอีก3 ปีนะครับภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยผมขออย่างเดียวครับผมขอโอกาสให้ท่านนายกได้ทำงานขอโอกาสได้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ได้ทำงานนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรที่ทำผิด ทำอะไรไม่ดีอันนั้นค่อยร้องนะครับแล้วก็ ผมว่าผลงานเป็นสิ่งที่จะพิสูจน์ได้ว่า ในอนาคตจะเป็นอย่างไร